ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์กว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนร่วมรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชา พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ในงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ร่วมกันสืบทอดกันมายาวนานกว่า ห้าร้อย ปี โดยมีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีที่บริเวณพุทธอุทยานเพชรบุระอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์จัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีการจัดรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชา พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และได้เปิดรับสมัครผู้ที่จะร่วมรำถวายด้วยศรัทธาที่มีต่อพระพุทธมหาธรรมราชาทำให้มีผู้สมัครเข้ามาเป็นจำนวนมากทุกเพศทุกวัยทั่วทั้งจังหวัดไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างชาตินอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนางจรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการร่วมรำถวายซึ่งบรรยากาศของการรำนั้นทุกคนล้วนมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและอิ่มเอิบไปด้วยความสุขที่ได้รำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาสำหรับความหมายและสีของชุดที่ใช้ร่วมรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาได้แก่สบายและผ้าคาดเอวเป็นสีเขียวใบไม้ซึ่งถือเป็นสีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์จงกระเบนสีน้ำตาลซึ่งเป็นสีของฝักมะขามหวานพืชเศรษฐกิจพืชสัญลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์เสื้อสีขาวเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์แสดงถึงความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาและพระพุทธมหาธรรมราชาพระคู่บ้านคู่เมืองของเพชรบูรณ์ใช้จงกระเบนเป็นสื่อความหมายถึงการแต่งกายในสมัยอยุธยาซึ่งเป็นช่วงเวลาของการก่อกำเนิดประเพณีอุ้มพระดำน้ำสำหรับประเพณีอุ้มพระดำน้ำนั้นเป็นประเพณีที่มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยเกิดจากความเชื่อและความศรัทธาที่มีต่อองค์พระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองคือพระพุทธมหาธรรมราชาของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานร่วม ห้าร้อย ปีโดยปีนี้กำหนดจัดขึ้น ยี่สิบหก กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมโดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่บริเวณหน้าหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยจะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำโดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีและวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนกำหนดทำพิธีอุ้มพระดำน้ำที่บริเวณท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีโดยมีนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในพิธี ที่โรงเรียนบ้านหนองคันอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มิสเตอร์ฮิโตชิโยโกฮาม่าประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอีซี่บายจำกัดมหาชนพร้อมด้วยพนักงานเจ้าหน้าที่บริษัทอีซี่บายยูเมพลัสเดินทางมามอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การเกษตรอุปกรณ์กีฬาโต๊ะเก้าอี้เครื่องคอมพิวเตอร์และทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในโครงการยูเมพลัสให้น้องวางใจง่ายทุกฝันโดยมีนายไพฑูรย์ขันบุญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคันและคณะกรรมการโรงเรียนพร้อมด้วยผู้ใหญ่ทองม้วนแก้วดูประธานกรรมการสถานศึกษานักเรียนผู้ปกครองชาวบ้านและนักศึกษาชมรมอาสาพัฒนาสุขมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามให้การต้อนรับทั้งนี้ทางบริษัทอีซี่บายจำกัดมหาชนร่วมกับชมรมอาสาพัฒนาสุขมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์และร่วมกันทำแปลงผักสวนครัวและยังก่อสร้างโรงเรือนสำหรับเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่และเพาะเห็ดเพื่อเอาไว้ใช้เป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนสำหรับโรงเรียนบ้านหนองคันนั้นอยู่ในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสองเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนจำนวนหกสิบสองคนครูจำนวนห้าคนทางนี้ทางบริษัทอีซี่บายจำกัดมหาชนได้คัดเลือกโรงเรียนบ้านหนองคันเป็นโรงเรียนเป้าหมายในการมอบอุปกรณ์การเรียนเพื่อที่เยาวชนเหล่านี้จะได้มีประสบการณ์ในการสร้างอาชีพด้วยตนเองและสามารถนำความรู้ที่ได้จากกิจกรรมไปต่อยอดเพิ่มพูนทักษะเพื่อนำไปประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตและจะได้นำความรู้ที่ได้รับนั้นไปขยายต่อในชุมชนหมู่บ้านของตนเองซึ่งจะก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปสำหรับกิจกรรมยูเมพลัสให้น้องวางใจง่ายทุกฝันเป็นกิจกรรมการให้ความช่วยเหลือที่หลากหลายเพื่อพัฒนาการศึกษาทั้งในและนอกห้องเรียนของนักเรียนในพื้นที่ที่ห่างไกลเช่นส่งมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนการซ่อมแซมสภาพแวดล้อมอาคารเรียนการเลี้ยงอาหารกลางวันและการมอบทุนการศึกษาซึ่งทางบริษัทดำเนินการมามากกว่า ห้าสิบหก โรงเรียนใน ห้าสิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศโดยสานต่อแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในอันที่จะส่งเสริมวิถีแห่งความพอเพียงผ่านแนวคิดเกษตรผสมผสานเพื่ออาหารกลางวันตลอดจนเป็นการสร้างการเรียนรู้ให้แก่ชุมชนในพื้นที่ในการทำการเกษตรแบบผสมผสานอย่างยั่งยืน
มพิบูลสงคราม ผู้นำชุมชนที่เคารพทุกท่านครับ ผม นายไพบูลย์ขันบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคันนะครับ ทางโรงเรียนหนองคันนั้นก็ หวังว่า คณะของท่านจะได้มา
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับต่อไปครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามยิ้มครับสมาย เรียบร้อยครับ นะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามยิ้ม สักครู่นะครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามเฮ้
มองกล้องด้วยนะ
อีกรูปนะครับโอเคมองกล้องนะครับ
อ่าสีจืดจางไปแล้วนะครับ
หนึ่งสองสาม take a photo please
นอกจากนี้ก็นำอ่า ในคราวต่อไปนะครับ
โอเคเด้
แล้วนอกจากนี้นะครับทางโรงเรียนก็ได้ จากร้านกอไผ่นะครับจาก ลมเก่านะครับตลาดลมเก่าเนาะนะครับ คือท่าน
รูปนะครับหนึ่งสอง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์อนงนาถครับ
เรียบร้อยครับ
จะถ่ายรวมอีกไหมรวมทุกคน
ก็ร่วมประสานงานกันโดยเฉพาะขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับ
กล้องนะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
แม่บ้านหรือครอบครัวของคณะกรรมการสถานศึกษา
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม อนุญาตกดไลค์ให้นิดนึงนะครับกดไลค์นะคะหนึ่งสองสามครับ
ทุกๆท่านนะครับที่ ได้อนุเคราะห์
火付けもお願いします。
え、
はい。
にじゅうろく？
ครับเดี๋ยวเอาเชือกไป standby รอไว้เลยเดี๋ยวให้เขาไปผูกเชือก
きゅうやな。
ไปนู่นเลยลุงคนนู้นก็มีเออมามามาทางนี้ด้วยลูกเออ
ทานมาเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปข้างในเลย แต่คนที่ถือเฉพาะเมล็ดกวางตุ้งนะ
ที่ลูกหลานของเราจะได้รับมอบอุปกรณ์กีฬาไม่ต้องเล่นเด็ก นักเรียนนะครับที่โรงเรียน
ยืนก่อนเลยนะคะ นั่งหนูอ่ะเดี๋ยวหนูอ่ะลูกคนหนึ่งสวยๆไปยืนอยู่ตรงนั้นไปนั่งตรงนั้นกับพี่ไปจะได้ถ่ายรูปด้วยกัน
ไปค่ะ เฮ้ยพนักงาน
หมวก
ใครไม่มีงานทำเชิญทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวน้องๆ カメラが向こうにありますんで。
ทางนี้นะครับ โอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
เทให้ลุงหน่อยลูก
จับเทแล้วจับจับจับเทลูกจับเทลูก
จับเท
เทลูก เทลูก เท
อ่า
ส่งต่อกันไปลูกไป ส่งต่อ
น้ำไปห้อยก่อนไป
ห้อยห้อยเลย ไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับถ้าเยอะน้ำจะเสียก่อน
量は少なめにやってください。ちっちゃいので。えー、達成してもらうんで、皆さん一生懸命そのセッティングを。
ได้ไหมครับ ดีไหม ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งได้
เอาสายขึ้นมาเลยให้นายเซ็ต
รักอยู่
น้องๆช่วยกันเลยนะครับใครทำได้ช่วยกันเลย
あれこれ違うよ。線線が線が。
ได้ไหมล่ะ
最高も切れるらしいんですよ。
นั่นแหละข้างนั้นเลย
โอเค
นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนางสาววิไลจิวังกูลอธิบดีผู้พิพากษาภาคหกร่วมเปิดทุ่งทานตะวันบานที่หลังศาลจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมถ่ายรูปเช็คอินถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์มีนายปริญญาวิชาโคตรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมนายปริญญาวิชาโคตรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าศาลจังหวัดเพชรบูรณ์มีพื้นที่กว้างขวางทำให้พื้นที่บางส่วนเกิดวัชพืชยากต่อการดูแลรักษาทำให้ภูมิทัศน์ไม่สวยงามศาลจังหวัดเพชรบูรณ์จึงมีแนวคิดปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามโดยการจัดทำโครงการจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยการทำความดีด้วยหัวใจเทิดไท้องค์ราชันเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุ หกสิบเจ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมและส่วนราชการหลายหน่วยงานแสดงพลังสามัคคีร่วมปลูกต้นทานตะวันจำนวน หกหมื่นเจ็ดพัน ต้นในบริเวณพื้นที่เกือบ สี่ ไร่เศษด้านหลังอาคารศาลจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเริ่มปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปัจจุบันต้นทานตะวันเจริญเติบโตและออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอารามเต็มท้องทุ่งในพื้นที่เพาะปลูกทำให้ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์มีบรรยากาศที่ร่มรื่นมีภูมิทัศน์ที่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยสามารถใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับบุคลากรในหน่วยงานผู้ที่มาติดต่อราชการและประชาชนทั่วไปศาลจังหวัดเพชรบูรณ์จึงเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปนั้นได้เข้าชมทุ่งทานตะวันที่บ่งบอกถึงพลังแห่งความสามัคคีและเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยภายในบริเวณทุ่งทานตะวันได้จัดทำซุ้มถ่ายภาพเพื่อให้ผู้เข้ามาเยี่ยมชมได้ถ่ายภาพรอบๆพื้นที่อีกด้วย
ปีหน้าเขามาทำเดือนนี้
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์จัดประกวดส้มตำลีลาเพื่อการส่งเสริมกิจกรรมการสร้างคุณค่าของอาหารถิ่นรสไทยแท้เน้นทักษะฝีมือในการประกอบอาหารพื้นบ้านสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมระหว่างองค์กรต่างๆในชุมชนมีผู้เข้าร่วมประกวดจาก สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์ประชันลีลาการตำส้มตำอย่างสนุกสนานซึ่งแต่ละทีมได้จัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำส้มตำทั้งครกสากมะละกอเครื่องปรุงผักแกล้มที่กินกับส้มตำเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นแต่ละทีมก็สร้างสีสันความสนุกสนานอย่างเต็มที่ทั้งการแต่งกายการเต้นรำประกวดเสียงเพลงที่เร้าใจบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานทั้งโยนสากโยนครกงัดลีลาออกมาไม่ยอมแพ้กันในทุกอำเภอซึ่งผลการประกวดทีมจากอำเภอหล่มเก่าเป็นผู้ชนะเลิศการประกวดตำส้มตำในครั้งนี้ทั้งนี้การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์กำหนดจัดขึ้นพร้อมกับงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง จึงขอเชิญนักท่องเที่ยวและประชาชนร่วมอุดหนุนผลิตภัณฑ์โอท็อปและเที่ยวงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกโดยได้กำหนดทำพิธีอุ้มพระดำน้ำที่บริเวณท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้า นาที
ชิมรสชาติให้ได้
ต้องเด็ดแน่ๆเลยเพราะว่าส่งกลิ่นมาถึงหน้าเวทีเลยนะคะ
อ่า ขนมปลาร้าสูตรปูสูตรแรงห้วยเต้น
สองนาทีสุดท้ายแล้วค่ะ พิธีกรชายของเราก็อยากไปแดนข้างล่างด้วยนะ
โอ้
นี่ สามสิบวินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ หมดเวลาทั้งสามว่าควาย มีการควงไหมคะโอ้โห คุณยายสนุกมากเลยนะคุณยายเธอพัก นี่
ต่อไปอำเภอวังพ
ว่าเมื่อกี้เหงื่อออกเยอะไปหน่อยนะคะออก
ครับ
ลีลาท่านเดี๋ยวทุกท่านจะได้ ทราบกันในไม่ก็วิเชียรบุรีบึงสามพันเนาะ
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้แดนเซอร์ให้ เตรียมตัว
ก็
ค่ะ ตอนนี้แต่ละทีมนะคะ เรื่องความสวยความน้องด้วยนะสินะคะ บางท่านบอกว่าเราลดความอ้วนด้วยการทานส้มตำแต่ทำไม
ลมสักเมือง
อำเภอเมืองน้ำหนาวนะคะชน ค่ะทีนะคะ
ครับ เรียนเชิญ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สมพัฒน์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 มีสมเกาหลีสกัด มีวิตามิน เอ ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน บี สิบสอง สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้ง สมพลัสอร่อย แรงสิบบาท
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปอีกขั้น
สมพัฒน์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 มีสมเกาหลีสกัด มีวิตามิน เอ ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน บี สิบสอง สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้ง สมพลัสอร่อย แรงสิบบาท
ขอเสียงผู้สาวหน้ารถแห่แน่เลย
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมโชว์วงแห่แห่งประเทศไทยครั้งที่สองวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองณบริเวณตลาดนัดคลองถมบ้านยาวีพัฒนาตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ชมการแสดงวงแห่จากทั่วประเทศในรูปแบบต่างๆการประกวดนางฟ้าหน้าวงแห่ชิงเงินรางวัลการจำหน่ายสินค้าอาหารร้านค้าชุมชนบูธมอเตอร์โชว์และการพบปะสังสรรค์วงแห่ก่อนเปิดฤดูกาลวงแห่ที่สมัครเข้าร่วมงานจะได้รับโล่เกียรติคุณให้กับทุกวงค่าสมัครห้าร้อยบาทชมฟรีเที่ยวฟรีตลอดงานต้นแบบงานมหกรรมโชว์วงแห่ต้องที่นี่มหกรรมโชว์วงแห่แห่งประเทศไทยครั้งที่สองบริเวณตลาดนัดคลองถมบ้านยาวีพัฒนาตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์วันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง เก้า
ปลองปลองปลองปองชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิง。